ชามาแอร์เนาะแดงรักธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ทักใครต้องขออภัยด้วยนะคะ Thank you so much. Welcome to Kae Channel นะคะ Good afternoon, good afternoon นะคะ Good afternoon นี่เดี๋ยวเราล้างน้ำในครกนี้ใส่ลงไปด้วย ผักอันนี้มันไม่ได้ใช้ละ มันแก่ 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 มันแก่ไหนเราจะใส่อันนี้อีก เพราะว่าสีมันจะได้เข้มหน่อย น่ากิน น่ากิน น้ำล้างครก เราไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะคะ เปิดกลางกลาง กลางกลางค่อนข้างแรง <laughs> สอนเขาอีก บอกว่าไม่ต้องบอกฉันหรอกฉันรู้ เราไม่รู้ เราไม่รู้ เราไม่ค่อย จริงๆเราไม่ค่อยเก่งนะเรื่องในการทำ อาหารเนี่ย ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มาทำเอาก็ตอนนี้แหละ เดี๋ยวขอเช็ด ปากหม้อเนี่ย ปากไม่สวย เพื่อนๆบอกโอ้ยปากหม้อเลอะไปหมดแล้ว เช็ดสักนิดนึงนะคะ เพื่อความ <laughs> สวยงามของเรา หนึ่งหม้อหนึ่งหม้อ น้ำมันน้อยไปแหละ นี่ Thank you so much. I love you นะคะ Be love, be love. Thank you so much. I love Thai food and people. <laughs> I cannot speak English. <laughs> Thank you so much. I love you นะคะ Welcome to Kae Channel นะคะ ขอบคุณนะคะ อะไรอยู่ตรงหน้า ใส่ให้หมด <laughs> ใส่หมดเลยเหรอ โอ้ย มันเป็นนี่แล้ว มันเป็นขยะแล้วอ่ะ ไอซิ่ง <laughs> เท่าซิ่ง เท่าซิ่ง นี่มันแก่ไปหมดแล้วเนี่ย มันไม่เอา เอาแค่นี้พอ มันก็เยอะอยู่นั้นเนี่ย มันเยอะอยู่ มันเยอะอยู่ เดี๋ยวเก๋จะเอาให้มันเต็มหม้อนี่แหละ จริงๆมันก็เต็มเนี่ย มันมีแต่ผักเต็มหม้อเลย เดี๋ยวจะใส่บาตรด้วย เดี๋ยวมันก็ยุบลงไปอีก เพื่อนๆบอกจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ ตามสบายเลยนะคะ ขอบคุณน้องดานะคะ น้องดาก็มาทักทายต่างชาติให้ <laughs> ขอบคุณนะคะ Thank you so much thank you so much ตอนที่เราใส่ผงปรุงไปครั้งแรกอ่ะ มันก็ดูดเข้าเนื้อเข้าหมูไปหมดแล้วเนาะ ตอนนี้คงจะไม่มีรสชาติแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงกันใหม่นะคะ เดี๋ยวขอชิมสักนิดนึง เดี๋ยวบอกว่า โอ้ยมันเค็มไปแล้วเนี่ยกินไม่ได้แล้ว แต่น่าจะไม่เค็มไม่มีรสชาติเลยล่ะ น่าจะจืดนะ Thank you so much นะคะ Hello hello บีเริฟ hello RANJIT เนาะมองไม่ค่อยเห็นน่าจะใช่นะคะ I sing thank you so much นะคะ Hello hello ไม่มีรสชาติจริงๆ เพราะเรายังปรุงไปนิดเดียวเอง เพราะว่าอันนี้มันหม้อใหญ่เนาะ มันหม้อใหญ่ เราก็ต้องปรุงใหม่ หาช้อนก่อน <laughs> หาช้อน Thank you so much ขอบคุณนะคะ น้องดา ขอบคุณแม่น้องเลนะคะ นี่ มันมีความหวานจากอันนั้นอยู่แหละ อันนี้ใส่สัก3ช้อนแต่ไม่เต็มนะ ช้อนไม่เต็มนะ ช้อนแบบครึ่งครึ่งช้อน มันหม้อใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราก็ปรุงไปเรื่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรุงไม่ถูก ปรุงไม่ถูก